สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ฟุตบอลฮีโร่ที่จะช่วยคุณได้ทุกสถานการณ์ในวงการลูกหนังฟุตบอลทั่วโลก โดยเราจะมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลของแต่ละทีมมาฝากทุกท่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นั้น อยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะได้ทีเด็ด VIP แบบ 1 คู่เน้นๆ การันตีความแม่น 80-90% บวกกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนจะมีแจกแค่ในไลน์กลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็มีกติกาง่ายๆเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับเรา โดยสมัครเริ่มต้นมีแค่ 100 บาทเท่านั้น และบอกว่ามาจาก Channel Football Hero คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่ 300 บาท ฟรีโบนัสอีก 200 บาททันที เล่นได้สามารถถอนออกได้เลย และเมื่อเติมเงินครั้งต่อไปจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก 5% จากยอดฝาก เว็บเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ฝากถอนรวดเร็วไม่เกิน 5 นาที ใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วให้แจ้งกับพนักงานด้วยว่าต้องการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ทีเด็ด VIP แบบแม่นๆและเว็บดีๆ ไว้เล่นทุกวันเลยนะครับ
เอาละครับวันนี้ก็มาเจอกับ FootBall HeRo กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามี2คู่ทีเด็ด ที่อยากจะมาแจกทุกท่านนั่นเองวันนี้มาดูกันเลยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างทีมบาเลนเซียอันดับ 7 ของตาราง กับ ลาลิกาสเปนนะครับผมที่เจอกับอาตาลันตาอันดับที่ 14 ของตารางของ ศึกกัลโช่เซเรียอานั่นเองคู่นี้เตะในเวลาตี 3ตรงในราคาอยู่ที่อาตาลันตาต่อครึ่งลูกนั่นเองแล้วมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดกันบ้างทางฝั่งของบาเลนเซียนั้นชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะผมทางฝั่งของอาตาลันตานั้นชนะ 5 ยังไม่เสมอใครแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลย นะครับผมส่วนทางฝั่งของมาดูสภาพความพร้อมกันเลยนะครับผมในเกมนี้บาเลนเซียในเกมล่าสุดที่บุกไปเจ้ากับอาราเบสมา 1-1 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมสภาพทีมวันนี้หมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ4รายคือมักซี่โกเมสเอเซกิเอลกาไลคริสเตียโนพิชินีและ เอลิควิมมองกาล่านะผมล้วนมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนมานูบาเยโครอเช็คความฟิตว่าจะลงสนามช่วยทีมได้หรือไม่นะผมและในเกมนี้จะวางแผนมาในระบบ 4-1-4-1 วางเคมินกาเมโรยืนปักหลักเป็นหน้าเป้าเขาจบสกอร์ในแดนหน้าส่วนแดนกลางใช้คาร์ลอสเซลเลอร์นะครับผมกับดานิเอลปาเลโคนะครับผม คอยควบคุมจังหวะเกมสร้างสรรค์โอกาสในแดนกลางอีกทีนั่นเองนะครับผมแล้วมาดูทางฝั่งของอาตาลันตากันบ้างในเกมล่าสุดที่บุกไปถล่มเลเซ่มาอย่างขาดลอยถึง 2-7 ในเกม ศึกฟุตบอลลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมสภาพทีมก่อนลงสนามในวันนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนอกเสียจากเบลัสซัมซิตี้นะครับผม กับราฟาเอลโตลอยที่ต้องรอเช็คความฟิตว่าจะลงสนามได้หรือไม่และในเกมนี้จะวางแผนมาในระบบ 3-4-2-1 วางโจซิฟอิลิซิกยืนเป็นหน้าเป้าคอยจบสกอร์ในแดนหน้าส่วนในกลางใช้ลุสลัน มาลินอฟสกี้กับ อลิฮันโดโกเมสนะผมคอยปั้นเกม support หน้าเป้าอยู่ด้านหลังอีกทีนะครับผมแล้วเรามาดู ความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยด้วยสถิติการเจอกันครั้งล่าสุด 2 เกมเป็นทางฝั่งของอตาลันตาที่สามารถเก็บชัยไปได้ทั้ง 2 เกม นะครับผมก็ ในนัดแรกก็เป็นทางฝั่ง ของอตาลันตานั้นที่ เปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียมา1-0นะผม แล้วมาดูผลงานสถิติ 5 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านบาเลนเซียนั้นเก็บชัยไปได้ถึง 3 เกมนะผมส่วนผลงานทีมเยือน 5 เกมล่าสุดเก็บชัยไปได้ถึง 3 เกมเช่นกัน นะครับด้วยเรทราคาที่ออกมาทางฝั่งทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกคู่นี้ขอให้ไปทางฝั่งเจ้าบ้านดูแล้วยันไหวอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วมาดูในคู่ที่ 2 กันต่อนะผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างทีม RB ลิปซิกที่อันดับ 3 ของตารางที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับ 8 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะผมคู่นี้เตะในเวลาตี 3 ตรงนะครับเหลือราคาที่ลิปซิกต่อ ปปนั่นเองมาดูสถิติ 5 เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมกันเลยนะผมทางฝั่งของลิปซิกนั้นชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะผมส่วนทางฝั่งของสเปอร์นั้นชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะผมแล้วมาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันเลย RB ลิปซิกนั้น ในเกมล่าสุดที่บุกไปเจอกับวูฟบุกมา 0-0 ในเกม ลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมสภาพทีมก่อนลงสนามในวันนี้หมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ4รายด้วยกันคือวิลลี่ออบาน อิบราอิมาโกนาเต้นะผมไทเลอร์อดัมและเควินคัมเพิลล้วนมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดและในเกมนี้จะวางแผนมาในระบบ 4-3-1-2 วางทีโมแวร์เนอร์กับปาทริกซิกนะผมคงคู่ลาสกอร์ในแดนหน้าส่วนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูคอยปั้นเกม support กองหน้านะครับผมอยู่ด้านหลังอีกที่นั่นเองนะครับแล้วมาดูทางฝั่งของสเปอร์กันบ้างในเกมล่าสุดที่บุกไปเสมอกับเบอร์ลี่มา 1-1 ในเกมลีกพรีเมียร์ลีกนะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนสภาพความพร้อมของทีมของลงทำศึกในวันนี้ขาดผู้เล่น4รายคือแฮร์รี่เคนส์มุตซาซิโซโกซอนฮุงมินและสตีเฟนเบิร์กไว้นะผมล้วนมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดและในเกมนี้จะวางแผนมาในระบบ 5-4-1 วางเดเลียลี่ยืนปักหลักเป็นหน้าเป้าคอยจบสกอร์ในแดนหน้าส่วนแฮร์รี่วิงกับโจบานี่โรเซลโซคอยปั้นเกมควบคุมจังหวะ support หน้าเป้าตามสูตรนั่นเองนะครับผมแล้วมาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยด้วยสถิติการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมก็เป็นทางฝั่งของลิปซิกที่เป็นฝ่ายบุกเอาไปชนะ ได้1-0นะครับผมใน2ทีมนี้ก็เจอกันแค่1ครั้งนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ลิปซิกนั้นเป็นฝ่ายไปเอาชนะได้ถึงที่อังกฤษเลยทีเดียวนะผมในเกมนี้ต้อง เปิดบ้านรับการเยือนของสเปอร์ส่วนผลงานการเล่นในบ้านล่าสุดของอาร์บีลิปซิกนั้นสามารถเก็บชัยไปได้ถึง3เกมด้วยกัน นะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์นั้นผลงานการออกไปเยือน5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นด้วยเรทราคาที่มาให้ทำให้ฝั่งเจ้าบ้านต่อปปหากมองจากสภาพความพร้อมและผลงานของแต่ละทีม คู่นี้ขอให้ไปทางฝั่ง ทีมเยือนเฉือนชัยผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอนและเรามาสรุป2คู่ที่เด็ดวันนี้ก็คือบาเลนเซียกับอตาลันตาคู่นี้ขอลองไปทางฝั่งของบาเลนเซียนะครับผมและคู่ที่2ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างทีมลิปซิกกับสเปอร์คู่นี้ก็ขอลองไปทางฝั่งของสเปอร์นะผมถ้าใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม LINE VIP ที่ทีเด็ดแม่นๆส่งตรงจากประเทศอังกฤษก็ add ไลน์ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมส่วนตอนนี้เรามีโปรแกรมวิเคราะห์บอลที่อยากจะมานำเสนอทุกคนไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับผมบอลสูงต่ำบอล rate ราคาหรือว่า หลายๆอย่างนะครับผมก็มีให้บริการลูกค้าทุกท่านใครที่สนใจอย่าลืม add ไลน์เข้ามาใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ฟุตบอลฮีโร่ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ฟุตบอลฮีโร่ที่จะช่วยคุณได้ทุกสถานการณ์ในวงการลูกหนังฟุตบอลทั่วโลก โดยเราจะมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลของแต่ละทีมมาฝากทุกท่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นั้น อยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะได้ทีเด็ด VIP แบบ 1 คู่เน้นๆ การันตีความแม่น 80-90% บวกกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนจะมีแจกแค่ในไลน์กลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็มีกติกาง่ายๆเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับเรา โดยสมัครเริ่มต้นมีแค่ 100 บาทเท่านั้น และบอกว่ามาจาก Channel Football Hero คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่ 300 บาท ฟรีโบนัสอีก 200 บาททันที เล่นได้สามารถถอนออกได้เลย และเมื่อเติมเงินครั้งต่อไปจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก 5% จากยอดฝาก เว็บเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ฝากถอนรวดเร็วไม่เกิน 5 นาที ใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วให้แจ้งกับพนักงานด้วยว่าต้องการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ทีเด็ด VIP แบบแม่นๆและเว็บดีๆ ไว้เล่นทุกวันเลยนะครับ